การนำไอคอนนะครับทางลัดที่อยู่ในแฟ้มหรือ Folder นะครับ ออกมาไว้ในหน้าจอหลัก บนระบบ Android ด้วย TalkBack ทำอย่างไร
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ หลังจากที่เออตอนจบตอน เขาเรียกว่าสำรวจไม่ครบนี่แหละคือปัญหาของผม อืมของผมนะ เลยมาต่อกันในบทเรียนนี้ ทั้งๆที่จบที่บทเรียนที่แล้วก็ได้ เราสร้าง Folder ชื่อว่าจีปาถะแต่ผมไปเอาออกและสร้างใหม่
Folder เน่าสามรายการ
กลายเป็น Folder เน่า อืม Folder นาวแล้วกันนะ อ่า ตอนนี้มี สาม รายการนะครับ ที่ผมสร้างไว้ก็เรียงไปเรียงมา ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมละอ่าเดี๋ยวลอง หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
Audio Point มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการเปิดโฟลเดอร์สองเอ็กซ์
ก็มี Audio Point
สอง ราเซมาริเฟกชัปเตอร์หนึ่ง
ปัดขวามามี Chapter หนึ่งเนี่ย แล้วก็ปัดขวามา
หมอพร้อม
หมอพร้อมทั้งหมด สาม อัน ถ้าปัดไปก็เป็น
แก้ไขชื่อช่องแก้ไข
อันนี้ของผมเป็นแบบนี้เนาะ
หมอพร้อม
ถ้าผมต้องการนำออกด้วย TalkBack นะครับ ตอนนี้ผมใช้เวอร์ชันสิบสาม เนาะ เพื่อนๆก็คงจะได้อัปเดตในไม่ช้า ผมอยากต้องการเอาหมอพร้อมเนี่ยออกไปไว้ข้างนอก ทำได้อย่างไรครับ เปิดเมนู TalkBack กันเลยครับ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวา หรือ หนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรือ สาม นิ้วแตะหนึ่งครั้ง อ่ะ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
ต้องอยู่ที่ตัวที่เราต้องการนำออกนะครับ ผมอยู่ที่หมอพร้อมเนี่ยครับ เขาก็จะบอกว่าเมนูการดำเนินการ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
การดำเนินการ แก้ไขชื่อ ช่องแก้ไข ไม่อยู่ในรายการ
อ่า
ทางลัดและการแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
ก็จะมีให้เราเลือกหลายอัน ปัดขวาไปต่อจากย้ายรายการครับผม
นำออก
นำออกปัดขวา
ถอนการติดตั้ง
นำออกเนี่ยคือลบลบไอคอนออกจากหน้าจอหลักเลยนะ แต่ไม่ได้ลบแอปนะ ปัดขวาครับ
ย้ายรายการ
ย้ายรายการอันนี้ที่เราบอกไปว่าย้ายภายใน Folder แต่ถ้าต้องการนำออกไปที่หน้าหลักหรือหน้าจอ home ก็ปัดขวาอีกที
ย้ายไปที่หน้าจอหลัก
ย้ายไปที่หน้าจอหลักนะครับ ก็คือการย้ายเหมือนคำสั่งตัดหรือ cut แล้วจะถูกส่งไปยังหน้าจอ home หรือหน้าจอหลักอัตโนมัติมัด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 นะครับผม อ่า แต่มีอีกหนึ่งคำสั่ง คือปัดขวาต่อ
เพิ่มลงในหน้าจอหลัก
เพิ่มลงในหน้าจอหลัก เดี๋ยวเรามาลองกัน อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นคำสั่ง copy ครับ copy อ่า ไม่ใช่ co co ก็ co อืมแต่ copy อ่านว่า copy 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 น้ำกาแฟแล้ว เออ โอเค ปัดขวาต่อ
ยกเลิกปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เนี่ยหมดแล้ว สำรวจไม่ครบแล้วบอกว่าไม่มีหมอคำเนี่ยตีเลย อืมเพี้ย อืม เจ็บนะ อ่ะ โอเค เราปัดซ้ายหรือปัดขวามาหา
เพิ่มลงย้ายไปที่หน้าจอหลัก
ย้ายไปที่หน้าจอหลัก
ย้ายรายการ
อ่า
ย้ายเพิ่มลงในหน้าจอหลัก
มันมีเพิ่มลงในหน้าจอหลัก อันนี้จะเป็นการ น่าจะเป็นการ copy เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้พร้อมกันว่า เมนูที่หนึ่งก็คือ
ย้ายไปที่หน้าจอหลัก
ย้ายไปที่หน้าจอหลักคืออะไร หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งกันเลย ปุ๊บปุ๊บ
ย้ายรายการแล้ว Pixel Launcher Google Lens ปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เขาก็จะบอกว่าย้ายรายการแล้วครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าไหนเนี่ย
Folder เน่าสองรายการ
อ่ะ ไอคอนแรกก็คือ Folder ของผมนะครับอ่ามีสองรายการแล้วตอนนี้หมอพร้อมน่าจะหายไปแล้วจริงไหมเดี๋ยวเราลองปัดขวา
หมอพร้อม
นี่หมอพร้อมออกมาอยู่ข้างนอกต่อจาก
Folder now สองรายการ
Folder now จากสามรายการเหลือสองรายการแล้วครับปัดขวามาที่
หมอพร้อม
หมอพร้อมนะครับอ่ะโอเคหมอพร้อมถูกย้ายออกมาแล้วก็เป็นเหมือนคำสั่งตัดหรือคำสั่งคัดนั่นเองครับผม ดังนั้นใน Folder เดี๋ยวผมปัดซ้ายย้อนกลับมาที่
Folder now สองรายการ
Folder now เนี่ยครับสองรายการหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Audio Point มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
ก็จะเหลือ audio point ปัดขวามา
เปิดโฟลเดอร์สอง x ราเซมาริสเฟ chapter หนึ่ง
chapter หนึ่งอ่าแล้วปัดขวามา
แก้ไขชื่อช่องแก้ไข
อ่าตรงนี้แก้ไขชื่อไม่มีละอ่ะโอเคเดี๋ยวจะลองใช้อีกหนึ่งคำสั่งครับปัดซ้ายหรือปัดขวาหาไอคอนที่เราต้องการ คัดลอกสมบูรณ์ออกมาไว้ข้างนอกข้างในก็มีข้างนอกก็มีอ่าก็คือเพิ่มลงในหน้าจอหลักอีกคำสั่งหนึ่งครับผมจะเอา
รา Audio Point มี การแจ้งเตือนศูนย์รายการ
audio point ดีกว่าครับ ผมปัดมาที่ audio point นี่คือตัวอย่างนะของคุณจะทำตัวไหนก็แล้วแต่อืมแล้วแต่ คราวนี้เปิดเมนู Talkback ครับคราวนี้ผมลองขึ้นแล้วเลี้ยวขวามั่งจริงๆลงแล้วเลี้ยวขวาขึ้นแล้วเลี้ยวขวาหรือสามนิ้วแตะหนึ่งครั้งเอาขึ้นแล้วเลี้ยวขวา
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
นี่ วาดบ่อยๆก็จะได้
อาการดำเนินการ
เราก็จะอยู่ที่เมนูการดำเนินการครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับปุ๊บ
การดำเนินการ แก้ไขชื่อช่องแก้ไขไม่อยู่นำออก
แล้วปัดขวามาเรื่อยๆ ขวามาอีก
ถอนการติดตั้ง
ขวามาอีก
ย้ายรายการ
ขวามาอีก
ย้ายไปที่หน้าจอหลัก
อันนี้ที่เราทำเมื่อกี้ย้ายไปที่หน้าจอหลักเป็นคำสั่งคัดหรือตัดนะครับคือย้ายออกไปเลยใน Folder จะไม่มีแต่อีกหนึ่งคำสั่งคือปัดขวามา
เพิ่มลงในหน้าจอหลัก
เพิ่มลงในหน้าจอหลักเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปป้อมๆกันพร้อมๆกันหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่คำว่า
เพิ่มลงในหน้าจอหลัก
เพิ่มลงในหน้าจอหลักหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปึ๊บ
Pixel Launcher แก้ไขชื่อ ช่องแก้ไข
อ่า
ไม่อยู่ในรายการ
โอเคคราวนี้ลองปัดซ้าย
ราเซมาริสเฟ chapter หนึ่ง
การทำตัวนี้จะยังไม่ได้ปิด Folder เออนี่อันตัวนี้ตอนนี้ไม่ปิดนะแล้วเหลืออยู่แค่
Audio Point มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
สองตัวเหมือนเดิมไม่ได้เหลือแค่เหลือสองตัวเหมือนเดิมเพราะตอนแรกเราเอาหมอพร้อมย้ายไปแล้วแต่ตัวนี้เราเพิ่มอ่ะเดี๋ยว back ออกมา Audio Point มีนะ
ราเซมาริสเฟ chapter หนึ่ง
Chapter หนึ่งก็ยังอยู่นะอ่ะ back หรือกดปุ่มกลับออกมาที่หน้าจอหลักปุ๊บ
Google Lens ปุ่ม
แล้ว Folder นี้
Folder now สองรายการ
Folder now เหลือสอง now เหลือสองรายการ แล้วคราวนี้ลองปัดขวาสำรวจครับ Audio Point จะอยู่ในหน้าจอหลักหรือไม่เอาหมอพร้อมปัดขวา
หมอพร้อม Audio Point มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
นี่ Audio Point ก็อยู่ทั้งใน Folder และอยู่ทั้งนอก Folder ด้วยนะครับผมการเพิ่มไปยังหน้าจอหลักเป็นการคัดลอกสมบูรณ์ข้างใน Folder ก็ยังอยู่ข้างนอก Folder ก็มีมาใหม่ดังนั้นคุณเลือกเอาว่าคุณอยากให้แสดงแบบไหนแต่ว่าทำไปแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากย้ายอ่ะเราอยากย้ายเราอื ไม่ต้องการให้มันมีสองตัวอย่างนี้ เราลบออกได้ไหม ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน Folder ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่หน้าจอหลักแบบนี้ คุณสามารถนำไอคอนทางลัดหรือ shortcut ตัวนี้ออกได้ สมสมมุติผมอยู่ข้างนอกแล้วกัน ผมจะเอา Audio Point ตัวที่ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย
ม็อก อาร์ ดี โอ Point มีการแจ้งเตือนศูนย์รายการ
คุณปัดซ้ายปัดขวามาหาไอคอนหรือ item ที่ต้องการนำออกในหน้าจอหลักเท่านั้นนะ ในหน้าจอหลักก่อน ให้เขานำทางลัดนี้หายไป ก็เปิดเมนู TalkBack ครับ หนึ่งนิ้วลงเลี้ยวขวา หรือหนึ่งนิ้วขึ้นเลี้ยวขวา หรือสามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาสามนิ้วแตะหนึ่งครั้ง ปุ๊บ
เมนู TalkBack การดำเนินการอยู่ในรายการ
จะอยู่ที่การดำเนินการอีกแล้วครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การดำเนินการทางลัดและการแจ้งเตือนอยู่ในรายการ
แล้วปัดขวามาหาคำว่า
นำออก
นำออกครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
นำรายการออกแล้ว Pixel Launcher ตาดีไม่อยู่ในรายการ
นำ รายการออกแล้วครับ แต่เป็นการถอนการติดตั้งแอปหรือไม่ ไม่ถอนครับ ไม่ถอนนะครับ อันนี้เราจะมาย้ายรายการออกจาก Folder หรือแฟ้ม แล้วก็ย้ายแบบย้ายมาเลย หรือการเพิ่มมาไว้ในหน้าจอหลัก คือทั้งใน Folder ก็มีข้างนอก Folder ก็มี แล้วเมื่อย้ายออกมาแล้ว เอ๊ะ ข้างใน Folder จะเอา หรือข้างนอก Folder จะเอา ไม่รู้ คุณจะเอาตัวไหนออก ถ้าเกิดรู้สึกซ้ำสองตัวแล้วไม่ชอบ ก็ไปอยู่ที่ item หรือไอคอนทางลัดนั้น ไม่ว่าจะใน Folder หรือนอก Folder เจอชื่อตัวที่ซ้ำแล้วครับเปิดเมนู TalkBack แล้วปัดไปที่คำไม่ต้องปัด มันจะอยู่ที่การดำเนินการเลยเคาะเข้าไปปุ๊บ ปัดไปหาคำว่านำออก พอเคาะอีกทีหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปั๊บ เขาก็จะบอกว่านำรายการออกแล้ว หลายคนที่พอมองเห็นบอกว่าทำไมตอนที่แล้วไม่มีหน้าจอแบบแคปวิดีโอ capture มา เกิดปัญหาทางเทคนิคครับ คือบันทึกแล้วแต่เวลาไปตัดต่อ ภาพไม่ขึ้นก็เลยได้ไปแต่เสียง ไม่รู้คลิปนี้จะไปแต่เสียงหรือเปล่า เดี๋ยวมาเรียนรู้กันทีละนิดทีละหน่อยไปเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเกี่ยวกับไฟล์เกี่ยวกับ Folder การจัดการจัดการเกี่ยวกับทางลัดไปกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus กันนะครับ ติดตามความรู้ต่างๆกันได้ผ่านสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ นะครับ กดหมายเลขตึ๊ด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 หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมนูหลักนะครับ กดเก้าเข้าสู่บริการหมอคอม จันทร์ถึงศุกร์คุณอยากจะคุยกับผม สิบโมงเช้าถึงเที่ยง กดหนึ่งได้เลยครับ หรือต้องการฟังความรู้ทั้ง iOS Android Windows Mac โอ เอส watchOS รวมถึงความรู้ต่างๆทั่วๆไปทั้งของผมและของเพื่อนๆ ก็ติดตามได้นะครับ โดยเนี่ยเมนูหลักกดเก้าแล้วกดสอง แล้วสามารถติดตามผ่านสื่อความรู้ผ่านแอปพลิเคชัน Tab to Read ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android กันได้เพียงพิมพ์ค้นหาใน App Store และ Play Store ว่า ที เอ บี เลขสองและ อาร์ อี เอ ดี Tab to Read นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกติดต่อมาสมัครสมาชิกกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus รวมถึง YouTube Channel หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus รวมถึงช่องส่วนตัวของผมนะครับ หมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เอ็ม โอ อาร์ ซี โอ เอ็ม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ วันนี้ขอตาตัวลาพอแล้วครับ มุกเดิมไปก่อนแล้วครับ ข้าน้อยขอตัวลาและคารวะมาณที่นี้ด้วยจิตดีครับผม